หวานจ้าดาผมพี่น้องมาดูเต็มกระถางกระถางต้นมะฮุ่งข่อยมึงดูพี่น้องเบิ่ง โอ้ยอ่อนซ่อนว่าพี่น้อง มึงดูอเมริกาข่อยเอ้ย พี่น้องเอ้ย มาอ่อนซ่อนผักหมพี่น้องเบิ่ง งามบ่พี่น้องเห็นบ่ค่ะคุณผู้ชมผักหม มันหน้าเฮาริมรั้วเต็มกระตาแล้วค่ะผักหมมันนา มาเจอจรัสอยู่อเมริกาอเมริกาอเมริกา เห็ดปวกตาบ กับผักหม ไป เข้าครัวเข้าครัวกันจ้ะลงสวนก็ได้ผักธรรมชาติได้เห็ดธรรมชาติมาให้พี่น้องเบิ่ง แตกจ่อย
ได้กระตาห่างๆมาลงสวนคือเก่ามาเลาะเก็บผักหักหญ้าเก็บผักเกิดเนี่ยพี่น้องมาเบิ่ง เอ้ยขึ้นอีกแล้วล่ะพี่น้องผักหมมึงดู บ้ามึงดู มันขึ้นอยู่กระถาง อยู่กระถางอันนี้พี่น้อง นะ ผักหมบ้านนา ผักหมบ้านนามาเจอจรัสอยู่อเมริกา เก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปเลาะน้ำสวนน้ำหัวน้ำสวนนี่แหละหม่องใดมีก็ไปตัด พี่น้องเอ้ยผักหมผักหมอีหลีเหรอ ผักหมบ้านนาข่อย เก็บเอาเก็บเอาพี่น้องเอ้ย ของมันธรรมชาติปลอดสาร ของมีวิตามินเด้อผักหมพี่น้องข่อยจะบอกไปก่อน คุณภาพของผักหมเปิดไปเบิ่งเด้อ พุ่น ยามแลงพี่น้อง6 โมงกว่าๆพุ่นน่ะ ฮอดผักหมเจอจรัสอยู่อเมริกาอเมริกาอเมริกาพี่น้องเอ้ย มากินผักหมเหี่ยผักหมนา ผักธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติ ธรรมชาติอีหลีอีหลอบ้านข่อยปลอดสารพี่น้องเขตปลอดสาร หว่าน ผักกาดใบหนานหนึ่ง บ่งเอาไปกินเบิดพี่น้องบ่ได้กินซ้ำแต่ขอมาเล่มผักธรรมชาติกินจังซี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าผักกาดมันบ่แม่นธรรมชาติไปหว่านเองหนานนั่นพี่น้อง แต่ว่าหมู่ในเหี่ยเกิดธรรมชาติก็บ่อึดพี่น้องผักกาด คุณสามีข่อย พันไปตัดหญ้าตัดออกทิ่มเบิด เหลือแต่หมู่อยู่ในอันหว่านในอันนี้หนานไว้ จังค่อยได้กิน หมู่เหี่ยธรรมชาติเขาตัดทิ่มเบิดพี่น้องเขาว่า เป็นหญ้าหาใดว่าโอ้ยข่อยจะเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ก็หอมหน่อยว่านะ มันมีแต่แค่นี้เด้อพี่น้องเนาะบ้านข่อยสิพาพี่น้องไปเลาะเก็บ เก็บละพี่น้องเอ้ยคันว่าเก็บมันกะ หงำมึงดูมันหงำอันนี้ข่อยนี่ล่ะ หงำหนานผักซี่หนานผักซี่กะ น้ำท่วมพี่น้องเอ้ยจมน้ำ จมน้ำสวีวีวี เฮ้ย จมน้ำละสวีวีวีมันได้กินแค่นี้ก็ยังว่าบุญว่าบุญ โอ้หลายเด้อพี่น้องเอ้ยว่าไม่น้อยๆเด้อ เห็นว่าเป็นยังสิ ถ้าเบิ่งข่อยจั่วข่อยเก็บแล้วทั่วสวนได้เต็มกระตาล้นกระตาพี่น้อง ได้ไปผากฟรีผากน้องเทิงลวกไป เทิงเอาไปให้เพิ่นถ้าลวกกินมื้อรุ่น เอาเองก็มี นะ หลายอยู่เด้พี่น้องว่าแม่นน้อยๆเด้ มึงดู นี่อยู่หม่องเดียวเด้นี่พี่น้อง อยู่หม่องเดียวเดี๋ยวข่อยสิพาพวกเจ้าไปเลาะ มันมีแค่นี้เด้อพี่น้องเอ้ย ข่อยเก็บแต่ละเที่ยนี่ ให้ว่าหล่นกระตาแหละๆโลดพี่น้องมึง ขนาดหม่องเดียวนี่พี่น้องมึง <laughs> หม่องเดียวสิเต็มกระตาแล้วว่าจั่งใด มันข่อยว่าเล่นเด้อผักเหี่ยบ้านข่อยนี่ ขึ้นอีหลีธรรมชาติอีหลีหรอให้ได้กินเด้อพี่น้องเอ้ย ลัง อัน FC ลางคนว่า เก็บซื่อๆนั่นอันกินให้เบิ่งแน่พะนะลางเที่ยก็บ่ได้กินให้เพิ่นเบิ่งก็ ลวก มาใส่กับอันน่ะป่นกับแก้วถาดป่นถาดแก้วตำบักหุ่งโชว์ซื่อๆบ่ได้กินโชว์ เบิ่งดูพี่น้อง ผักหมบ้านนา มันมาเจิดอยู่เจิดจรัสอยู่อเมริกาอีหลีเด้อ มีหยังแน่ อันนี้คือเม็นผักขาดพี่น้องนี่ผักขาด นี่ผักขาดบ้านข่อยพ่อข่อยพาเอาเฮ็ด อันใส่อ้อใส่อ้อมละผักขาดนี่ปนกันอยู่ทั่วนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่แหละผักธรรมชาติ ปลอดสารอีหลีเหรอ มึงดูขนาดอยู่หม่องนี้หม่องเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ลุ่นกระตาจะลุ่นกระตาไปพาพี่น้องไปเลาะหม่องอื่นป้าจ้าดูพี่น้องเบิ่ง นี่แหละผักหมบ้านนา มาเจอจรัสอยู่อเมริกานี่แหละพี่น้องเอ้ยผักหมเหี่ยพี่น้องขึ้นธรรมชาติ ต่อเก้าต้นเก้านี่แหละพี่น้อง บ่เบิดเป็นดอก มันอยู่น้ำหัว นี่แหละผักริมรั้ว ประโยชน์คุณภาพเหลือหลายพี่น้องเอ้ยผักหมมันเฮา ไปพี่น้องเอ้ย บ่อึดซะ อยู่อเมริกาบ้านข่อยบ่ต้อง ย่านว่าสิบ่ได้กินเด้อผักหมบ้านเฮาพี่น้องเบิ่งค่ะ เอาโชว์ใส่ผ้าขาวซื่อๆบ่ได้นั่งกินกับอย่าว่ากันเด้อ นี่ผักปังคุณผู้ชม ผักปังแดงบ้านเฮาเป็นยาคือกัน เอาไปเบิดแล้วพี่น้อง ผักริมหัวริมสวนหมู่นี่ บ่ได้ยากเด้อพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินง่ายๆ อยู่บ้านอยู่หัวเจ้าของนี่แหละพี่น้อง เป็นไหนชีวิต ห่างๆน้องสาอยู่อเมริกา ผักปังแดงบ้านเฮา คักเด้อแกสุมุมพี่น้องเอ้ยหาเล็มเอานี่แหละ เลาะบ้านเจ้าของเดี๋ยวก็ได้ล้นกระตาพี่น้อง ผักหมบ้านเฮา นี่ ก่อเดียว ริมหัวอีหลีพี่น้องเบิ้ง ป๊าด มึงยอดผักหมริมหัวดูพี่น้องผักหมริมหัว พูดอ่ะ ป๊าดเถอะ มึงยอดผักหมริมหัวพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อน ผักขมริมหัว อันนี้ก็เป็นโสมเกาหลีก็กินได้พี่น้องนี่ เพิ่งดูพี่น้อง ริมหัวริมหัวนี่เขาเอิ้นว่าผักริมรั้วฝนตกมาใส่เมื่อคืนนี่พี่น้องมันก็แห้ง คัก ว่าเธอ นี่ ผักอันนี้ก็กินได้เด้อพี่น้องผักกะกุ้งบ้านเฮา โสมเกาหลี โอ้ยจังไรก็หล่นตาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ผักขมมันนะ ไปฮะนี่นี่แหละพี่น้อง เลาะหา แล้วหัวน้ำสวน เด้พี่น้องเอ้ยมันอยู่ สุมุม มึงงามบ่ โอ้มันขึ้นในกระถางอันนี้พี่น้องเอ้ย โอ้อันนี้คือแม่นผักขาดพี่น้องผักขาด บาดจ้ะนะพี่น้องก็เบิ่งใจก่อยสองใจก่อยดูดิเอ้ย บักฮุงปีกายนี่คุณสามีตอน ตัดออกแกมันขึ้นแล้วเห็นว่าพี่น้องขึ้นแล้ว <laughs> มาบ้านี่ มาเก็บผักขมพี่น้องมาดูมันขึ้นเต็มกระถางต้นมะฮุ่งก่อยเบิ่งดูพี่น้องเบิ่ง โอ้ยอ่อนซ่อนว่าพี่น้อง มึงดูอเมริกาข่อยเอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปอ่อนส่วนผักหมพี่น้องเบิ่ง งามบ่พี่น้องโอ้น่ะ เออตัว พี่น้องกอเดียวนี่พี่น้องกอเดียวอยู่ในนี่พี่น้องเอ้ยกอเดียว กอเดียวก็ได้ลวกหนึ่งแล้วพี่น้องจ๋า ได้หม้อหนึ่งกอเดียวนะคะ นี่กอเดียวนะที่นี่ อ่อนซ้อนผักหมพี่น้องเอ้ยผักหมธรรมชาติ มันมีหลายแบบพี่น้องจ๋า แต่ว่ามันบ่แม่นผักหมหนามบ่มีผักสุเทียสุปีมีผักหมหนามปีนี้บ่มี ตอนสมัยสังแม่อยู่มีผักหมหนามมันมานำมัน ขี้งัวขี้ควายเนี่ยเบิ่งดูพี่น้องงามบ่ นี่คือเป็นกอเดียวหนึ่งนะคะ นี่นะ เบิ่งดูพี่น้องกอเดียวคักบ่น้ำหัวน้ำสวน บ่มีผู้ใดมาเฮ็ดอีหยังมันดอกหัวสวนเจ้าของนี่แหละ นี่ธรรมชาติขึ้นน้ำเคี้ยนี่ก็สิเอาออกจังซี่เลยพี่น้องจังน้อย บ่ให้เขาขึ้นมาหงำ ถอนออกเลยพี่น้องนี่ เห็นบ่ บ่ให้มันหงำ เครืออันนี้เฮานี่แหละ เครือดอกอัญชัน นี่ ถอนเขาออก เพราะว่ามันสิมาหงำ ถอนออก ถอนออกทั้งรากทั้งโคนจังซี่เลยนะเราก็ตัดเอาตั้งแต่ ผัก นะคะ เห็นบ่ พอถอนเอา ทั้งหากทั้งโคน แล้วเรามาตัดตอน กิ่งมึงดูงามบ่พี่น้อง บ่ให้มันงำ บ่พี่น้อง เลาะแค่นี้ยังบ่ทันได้เบิดเด้อจ้ะคุณผู้ชมแต่ว่าก็จะโชว์คุณผู้ชมแค่นี้ไปก่อนนะคะ เห็นบ่ค่ะคุณผู้ชมในที่สุดบ่ทันได้รอบ สวนก็ได้ผักหม บ้านนาเฮาดิมรั้ว เต็มกระตาแล้วค่ะผักหมบ้านนา มาเจอจรัสอยู่อเมริกา อเมริกา อเมริกา เต็มกระตาบ่ทันได้นัดเบิดว้ายมาเบิ่งพี่น้อง <laughs> โอ้ยเบิ่งพี่น้อง เห็ดขึ้นอีกแล้วพี่น้องเห็ดปวก เห็ดปวกตาบ บ้านเฮาเอิ้นเห็ดปวกตาบหรือว่าเห็ดขี้กระเดียนพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ยนอนส่อง <laughs> เฮ้ยฮ้อนพี่น้องเอ้ยนอนส่อง เห็ดพี่น้องเห็ดปวก เห็ดขี้กระเดียนพี่น้องถ้าพี่น้องมานอนส่องเห็ด ขึ้นอีกแล้วพี่น้องเห็ดปวก เห็ดปวกตาบ หรือว่าเห็ดขี้กระเดียนบ้านเฮา ข่อยมาสวยมันเหลือแค่นี้พี่น้อง มันไปใส อีกระลอกว่าเอาไว้กินเบิดคุณสามีว่า ปานใดอยู่สิตื่นข่อยก็ตื่นมาตอนนี้6 โมงแลงกว่าสิ1 ทุ่มแล้วพี่น้องมาพาพี่น้องมาเก็บเอาเห็ดปวกตาบมึงดูพี่น้องเห็ดปวกตาบเพิ่นเอิ้น หรือว่าเห็ดขี้ไก่เดียนนั่นพี่น้องได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้วโอ้โธ่ พัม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 ได้มาแล้วพี่น้อง อันนี้น้องสากสิตัดขามันออก ตัดขา เอาไปใส่พี่น้อง นี่แหละ ตัดขาแล้วออกมาในหูมันขึ้นนี่แหละพี่น้อง ให้มันเกิดขึ้น เห็นบ่ มาเบิ่ง เห็ดปวกตาบจากคุณผู้ชมนาน ผู้ใดพี่น้อง โอ้ยขาบักยาวๆโอ้ยกระหลอกมาของข่อยไปกินถมไว้พี่น้อง ข่อยก็สิ ตัดขามัน ให้มันเป็นเชื้อ แล้วก็ ถมไว้มันได้เกิดอีก มาที่นี่พี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดปวกตาบนั่นอยู่อเมริกา มาน้องสามันอยู่สนามหญ้าข่อยเองพี่น้องตัดขา แล้วก็ถมไว้มันสิได้ขึ้นอีก เฮ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่แม่นได้แต่บักหมพี่น้อง เลาะสวนเลาะไปเลาะมาอยู่สนามหญ้ามันสิมีอีกอยู่แต่ว่าข่อยตื่นบ่ทันอีกหลอกเอาไปกินเบิดเหลือแค่นี้พี่น้อง สวดๆให้เห็ดปวกตาบน้องสานี่จ้า เห็ดปวกตาบ กับ ตึ๊ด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  เห็ดปวกตาบ กับผักหม ไป เข้าครัวเข้าครัวกันจ้ะ ลงสวนก็ได้ผักธรรมชาติได้เห็ดธรรมชาติมาให้พี่น้องเบิ่ง ตึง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  อุ๊ แตกจ่อย